โครงการลุ่มน้ำก่ำ จังหวัดนครพนม ความเป็นมา โครงการลุ่มน้ำก่ำ จังหวัดนครพนม เป็นโครงการที่ราษฎรในท้องถิ่นบริเวณสองฝั่งลำน้ำก่ำ ในเขตจังหวัดสกลนคร และจังหวัดนครพนม ทูลเกล้าขอความช่วยเหลือ จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้ทรงแก้ไขปัญหาพื้นที่บริเวณสองฝั่งลำน้ำก่ำ ตั้งแต่หนองหานในเขตอำเภอเมืองสกลนครจนถึงเขตอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม มีปัญหาน้ำท่วมเอ่อล้นในฤดูฝน กล่าวคือเมื่อน้ำในแม่น้ำโขงมีระดับสูงจนทำให้ลำน้ำก่ำซึ่งเชื่อมต่อกับหนองหานไม่สามารถไหลลงสู่แม่น้ำโขงได้ เป็นเหตุให้เกิดปัญหาน้ำท่วมบริเวณสองฝั่งลำน้ำก่ำเป็นบริเวณกว้างและเวลานานทำให้เกิดความเสียหายแก่พื้นที่เพาะปลูกของราษฎรเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะในที่ลุ่ม ส่วนในฤดูแล้งน้ำในแม่โขงมีระดับน้ำต่ำ น้ำในลำน้ำก่ำไหลลงแม่น้ำโขงจนเกือบหมด ราษฎรเกิดความเดือดร้อนเนื่องจากขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและทำการเกษตร วันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2535 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชดำริให้กรมชลประทานพิจารณาก่อสร้างโครงการลุ่มน้ำก่ำ จังหวัดนครพนม เพื่อช่วยระบายน้ำออกจากบริเวณพื้นที่น้ำท่วมทั้งสองฝั่งลำน้ำก่ำในช่วงฤดูฝน และเก็บกักน้ำไว้ในลำน้ำก่ำเพื่อให้ราษฎรได้ใช้อุปโภคบริโภคและทำการเกษตรได้ อีกทั้งจัดให้มีการควบคุมระดับน้ำในบริเวณหนองหานให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม พร้อมกับก่อสร้างอาคารบังคับน้ำเป็นระยะๆ รวมทั้งให้ขุดคลองระบายน้ำทั้งสองสาย โดยขุดเชื่อมต่อจากหนองหานเลียบไปตามสองฝั่งลำน้ำก่ำถึงเขตอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม พร้อมก่อสร้างอาคารบังคับน้ำตามคลองเพื่อทำหน้าที่ช่วยระบายน้ำออกจากพื้นที่น้ำท่วมในฤดูฝนได้มากขึ้น อีกทั้งให้ทำการปรับปรุงหนองน้ำตามธรรมชาติต่างๆ เพื่อให้สามารถเก็บน้ำได้มากขึ้น วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้เกษตรกรในชุมชนได้ทราบแนวทางพระราชดำริด้านการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 2. เพื่อเป็นการอนุรักษ์ดินและน้ำ 3. เพื่อปรับปรุงบำรุงดินและใช้ที่ดินเพื่อการเกษตรได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณครับผม